มาแล้วครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปคุณแม่ week 4 mod NEO นะครับ แล้วก็สำหรับเพลงนะฮะ จะเป็น Satin Panty เพลงที่ 1 นะ แล้วก็เพลงที่ 2 จะเป็น High และเพลงที่ 3 เป็น Milk นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการสนับสนุนที่ผ่านมาสำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะฮะ มาเรามาเริ่มกันเลย ผมจะเริ่มจาก basic ไป NEO นะครับ มา week 4เริ่ม คุณแม่มาเลย จัดมา
Three, two, one,
โอ้ย เฮ้ย เป็นฉากแบบอยู่บนเครื่องบินด้วยเวยทุกคน <laughs> เอ้ย มีไอตัวเต้นๆเป็น background ลอยอยู่ในอากาศข้างหลังด้วย ชอบชอบ เจ๋งอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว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 โหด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 โอ้ยโหด ตั้งสติแป๊บ เอ้ย ไอตัวนั้นมันก็ขี่เครื่องบินอยู่ข้างหลังนี่หว่า เฮ้ตั้งใจแป๊บ เพลงมันแอบโหด เดี๋ยวจะเจ็บไข่โอ้ย ยากอยู่นะ หูยากอยู่ แต่ได้อยู่ได้อยู่ ยังมีชีวิตรอด นี่ขนาดแค่เพลงแรกนะเนี่ยทุกคน คุณแม่เขาก็จัดเต็มมาแล้วอ่ะ มา เริ่มได้เริ่มได้ ดันกลับแล้ว ดันกลับแล้ว ดันกลับไปสุดเลย เฮ้ย โอ้ย ชุดคุณแม่ยังสวย ชุดสีฟ้า แนบเนื้อ <laughs> แต่ชอบฉากมากเลย แล้วแบบชอบที่แบบมีไอตัวที่เต้นเต้นฮาๆอยู่ข้างหลังแล้วลอย
Three, two, one,
เป็นเครื่องบินอีกลำหนึ่ง ชอบชอบ เขาเข้าใจคิดนะคุณแม่มาเลยครับ จัดมา โอ้โห ตั้งใจนะ ตั้งใจนะ โอเค ผมต้องตั้งใจนิดนึงนะ ยากอยู่ ยากอยู่ คุณแม่ มา เข้ามา คุณแม่ ขอแรงกว่านี้ <laughs> พร้อมกัน มา สวย เออ <laughs> ไอ้ข้างหลังดึงสายตาผมมากเลยผมชอบหันไปมอง เออ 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 นึกว่าจบแล้วยังไม่จบ เออสวย
3, 2, 1,
เพลงสุดท้ายมา โห โอ้โหพลาดเพียบ มา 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 Come on มา เออ คุณแม่เก่งมาก โอ้ยยากอยู่อ่ะโอ้โห โอ้ยยากจริง แอะ โอ้ยยากอ่ะนี่ขนาดแค่ โอ้ย เอ้ยเพิ่งเห็นฉากตาย <laughs> สวยดี เอาไหม คราวนี้ผมตั้งใจนะโอ้ดันกลับมาแล้วตาเป็นกากบาทแล้ว เอ้ยเกือบตายปะเนี่ย เอ้ยจะชนะอยู่แล้วเชียว ไม่ยอม เอาให้ผ่านให้ได้ไม่ยอมตายหรอกแน่ เออ ขอดันกลับไปหน่อย โอ้
3, 2, 1, go!
ต้องผ่านให้ได้ มา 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 come on ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น มา come on เอ้ โอเค ยื้อยื้อ โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่หรือเปล่าวะ โอ้ยได้อยู่ผ่านจนได้โอ้ย เมื่อกี้แค่เบสิกนะทุกคนรอบผมไปกี่รอบเนี่ยผมจำไม่ได้ละ มาผมมาเล่น Neo ให้ดูนะ3เพลงเหมือนเดิมจัดไหม เราวอร์มมือจากเบสิกจนนิ้วล็อกหมดแล้วไง Neo เราน่าจะผ่านเลยมั้ง <laughs> ก็มา แค่เพลงแรก แค่เพลงแรกผมก็กดไม่ทันแล้ว โอ้รอดได้ไงวะเนี่ย ตรงนี้แหละ ผมไม่เชื่อว่าผมจะผ่านไม่ได้ ผมต้องผ่านได้สิ เออมา ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวจะมีอย่างนั้นอีกรอบตั้งสติให้ดี มา เออ เออ มาเลยครับคุณแม่ เออ เออได้แล้วเพลงที่1ผ่านไป
Three, two, one, go!
เพลงที่2 เออ มาเลยครับ Come on เออ มาเลยครับ ส่งมาเลยครับคุณแม่ เออ เออ เอาว่ะ โอ้ยไม่ได้ดู <laughs> เออเพลงที่2ผ่านไปแล้วนะครับมาเพลงสุดท้าย
Three, two, one, go!
ความยากระดับนีโอจัดมาเลย ตาย กูตาย <laughs> แตก แตก ว่าแล้วต้องแตก โอ้ยเบิ้ลนิ้วอีกแล้ว เอ๊ะ แตก เอ๊ะ โอ้ยตายเป็นกากบาทแล้ว ไม่ยอมตายหรอก โอ้ย ขอรอดทีเถอะ เอ้ย มา ไม่ยอมแพ้หรอก นะ
3, 2, 1, go!
โอ้โห มา คราวนี้แหละ คราวนี้แหละ มาคราวนี้แหละ ไม่ยอมหรอก เอ๋ <laughs> น่าสิอีกแล้ว มา ได้อยู่ได้อยู่หรือเปล่าวะ มา come on เออ โอ้ยเกือบตาย อุ้ย รอด <laughs> เกือบตาย โอ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ เราก็เล่นจบไปแล้วนะครับสำหรับ ModNeo นะครับจบครบทุก week แล้วนะ week 5 week 6ยังไม่มีนะครับตอนนี้ยังขึ้นล็อกอยู่นะครับจบแล้วเราก็ผ่านมาได้นะ week 4 Basic แล้วก็ Neo เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดซับให้กับช่องพี่พล AlmondBON ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ ที่ให้กำลังใจเสมอมานะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับน้องๆ อยากให้ผมเล่นเกมอะไร หรือเล่น mod อะไร พิมพ์บอกมาได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับผม Peace วู้โอ้ย ตายไปกากบาทแล้ว คราวนี้แหละ ไม่ยอมตายหรอก คราวนี้แหละ โอ้ย ขอรอดทีเถอะ เอ้ย แตก